<coughs> ไม่ต้องตกใจช่องนี้ผมได้ยึดไว้แล้ว <laughs> จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อว่าเที่ยวเท่าไหร่ก็เที่ยวไม่หมด <laughs> และ eye smile จะพาทุกคนไปสัมผัสกับบรรยากาศในช่วงปลายฝนต้นหนาวของจังหวัดเชียงใหม่ ว่าในแต่ละสถานที่นั้นหลังจากลงเปิดเมืองแล้ว บรรยากาศในแต่ละสถานที่จะคึกครื้นเพียงใด 18 นาทีหลังจากนี้เป็นต้นไปขอให้ทุกคนทนนั่งดูพวกเราห้ามกด skip เด็ดขาด <laughs> และที่พลาดไม่ได้เลยหากทุกคนกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และกดแชร์ให้พวกเราจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เชิญทุกท่านพบกับความวุ่นวายของ eye smile ได้แล้วณโอกาสนี้
ที่พักของเรานะคะที่บ้านภูหมอกอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง ตามเดิมค่ะ eye smile ถึงมืดทุกที และที่สำคัญบรรยากาศดีเวอร์ดูสิรัก ดีที่สุด ได้แต่กินหมูกระทะ กินข้าวกัน เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ
ถ่ายหยังพ่อใหญ่อันนี้
ถ่ายคลิปแล้วว่าเขาถ่าย
คลิปอะไรอ่ะพี่รับถ่ายคลิปโปไหมคะหนูรับงานทานข้าวค่ะ อันนี้พี่เขาจ้างหนูมา
งานเอ็นเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคนนี้เลยเขาจ่ายไม่ค่อยครบหรอกค่ะ
ทำไมคะ
บางทีก็จ่าย100บางทีก็จ่าย200อะไรเงี้ย แล้วก็ชอบติดไว้ก่อน 1,200 1,300
อุณหภูมิ 17 องศาได้ณตอนนี้ คือเหมือนนอนอยู่บนยอดเขาที่แท้ทรูอะ แล้วก็แบบดาวบนดินเนาะที่มันเป็นแสงไฟอะแม่งเจ๋งอะดูดี เห็นทั่วแบบ 360 องศาไปเลย โคตรแจ่มเลย เป็นทริปแอวเหนือที่แบบ work ที่สุด work มาก work จริงๆ แนะนำเลย พรุ่งนี้เช้าจะตื่นมาดูหมอก ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมง 10 โมงแล้วค่ะ 20 นาที 10 โมง แล้วก็กินอาหารเช้าเรียบร้อย แต่ว่าไม่ได้ทันได้ถ่ายตอนกินอ่ะ เพราะว่าหิวมาก อยู่ตื่นมาก็หิวเฉย แต่ทีเนี้ยจะขึ้นไปดูข้างบนกัน ไปดูวิวที่มันแบบว่าสูง เส้นทางแบบว่าชันมากอ่ะ แต่ก็มีรถแบบรถเตี้ยนะ หันไปทางนี้ได้ปะได้ถ่ายที่พักเรายังอ่ะ เต็นท์กระโจม เราพักที่บ้านภูหมอกนะคะ อำเภอแม่ริม นี่ไงนี่ คือจะเมาว่าเราอะอยากเจอฝนเว้ยเราอยากเจอฝนมากใช่ไหมเพราะว่าถ้าเวลาหลังฝนตกอะหมอกมันจะเยอะแต่ทีนี้ทางพนักงานแจ้งว่าปกติแล้วอะที่ผ่านมาทุกวันอะฝนตกหมดเลยตกทุกวันแต่วัน เหมือนว่า เหมือนมีคนมาด้วยอะเหมือนมีคนมาด้วยอะ อีบิว ทักทายกล้องหน่อยค่ะเดี๋ยวนางไม่เห็นกล้องแป๊บนึง
ไม่เห็นไม่เห็น
สว่างได้แค่นี้ไปดูดิ
เขายิ้มกับวิวหน่อย
ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อยค่ะจะถ่ายคลิปอยู่นะคะออกช่อง eye smile อยู่นะคะ ช่อง eye smile ใน EP แอลเชียงใหม่จ้าเอายิ้ม
เดี๋ยวเอารูปแปะใส่ให้
เดี๋ยวเอารูปแปะใส่ไอ เหมือนมาด้วย
เดี๋ยว
costume ส่วนตัวอายเองเป็นทั้ง costume เป็นผู้จัดการส่วนตัวไม่ได้มาค่ะแต่ว่าวิดีโอคอลมาก็เหมือนได้มาเที่ยววะเหมือนได้มาเที่ยวไปในตัวน่า นี่นะยังเมาไม่จบ พอเราถามพนักงานก็เลยบอกว่ามินเมื่อคืนเนี้ยที่ฝนไม่ตกคือสรุปน้ำลายกระเด็นเราไม่เจอฝนจ้ะทุกครั้งฝนตกเมาแค่นี้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น สวนดอกไม้ยิ่งยงนะคะยิ่งยงสวนดอกไม้ซึ่งจะอยู่ใกล้กับรีสอร์ทที่เราพักเลยค่าเข้านะคะผู้ใหญ่50 บาทแล้วก็เด็กจะ20 บาทนะคะแล้วก็มีช่อดอกไม้ด้วยเอาไว้เป็น prop ถ่ายรูปสวยๆนั่นเองนะคะถ้าเป็นช่อนะคะช่อละ20 บาทแล้วก็ถ้าเป็นตะกร้าก็20 บาทเหมือนกันไปค่ะ
Well, the farmer needs a sheepdog to help him herd the sheep, and the sheep need the sheepdog for the order that she keeps. And the sheep give the sheepdog calls to run all around the farm, and we all need the sheep's wool to help us spin our yarn. Well, the chickens need the farmer to build a big safe coop, and the farmer needs the chickens for fried eggs and chicken soup. And the farmer's garden needs just a bit of chicken poop. And if I need your chicken, well, I'll keep you in the loop.
มาถึงกันแล้วนะคะหมู่บ้านแม่กำปองจ้าตอนนี้นะคะก็เหมือนเป็นแบบว่าช่วง high season นะเนาะเห็นไหมอ่ะก็เริ่มกลับมาคึกคืนนะคะหลังจากเหตุการณ์โควิด -19 ผ่านไปทางซ้ายทางขวาก็มีแต่คนและทุกคนก็ยังน่ารักเหมือนเดิมหมู่บ้านแม่กำปองค่ะก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่นะจ๊ะของจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองใครมาถึงเชียงใหม่แล้วไม่ได้มาแม่กำปองนี่คือไม่ถึงเชียงใหม่เด้อไปเราไปเดินเล่นกันดีกว่า เหมาะปะ ยังเป็นแบบว่าบ้านอนุรักษ์เหมือนเดิมเอาหวานน้อยนะคะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะตักไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> เอาแค่นั้นพอค่ะ
อะไรอยากกินอะไรฮะ
โคกวุ้น
แหมเดินเชียงใหม่เหงื่อตกเลยนะ
มาถึงแม่กำปองกินข้าวโพดอบเนยจ้ะ <laughs> มีคนกินโคกวุ้น
อันนี้อะไรอ่ะ
หนวดทอดหนวดเขย่าหนวดปลาหมึก ไปจ้ะ ร้านค้าก็เยอะแยะมากมาย ตอนนี้เราขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะเพราะว่าเราจะกินค่ะแล้วก็จะถ่ายคลิปไปด้วยแต่บางจุดถ้าคนเยอะเราก็จะใส่แมสค่ะเพราะว่าทุกคนใส่แมสป้องกันตัวเองดีกันมาก เสื้อน่ารักอ่ะวิหมวกนี่นิกกี้หมวก ร้านน่ารักมาก ชื่อร้านกลอยใจผ้าพื้นบ้านอยู่ในหมู่บ้านแม่กำปองค่ะเป็นเสื้อผ้าแนวพื้นเมืองที่ออกจะประยุกต์แล้วน่ารักปะเหมือนกันเลยอะมีผ้าโพกผมด้วยหลังจากที่เดินกันมาเหน็ดเหนื่อยเดี๋ยวไอจะเข้าที่พักแล้วนะคะเพราะว่าคนเริ่มเยอะแล้ว แล้วก็ร้านค้าบางร้านก็เริ่มปิดแล้วตอนนี้เปิดก็จริงนะแต่ว่ายังไม่ได้เปิดทุกร้านอะบางร้านก็เปิดบางร้านก็ปิดด้านนี้นี่แพนก็ไปทางนี้เลยค่ะเป็นร้านโปสการ์ด เป็นร้านโปสการ์ดเป็นร้านโปสการ์ดที่น่ารักมากไอชอบที่นี่นะไอชอบความที่เป็น แบบยังเป็นบ้านล้านนาบ้านทรงไทยอะไรอย่างเงี้ยยัง มีกลิ่นอายของความเก่าของที่นี่ยังไม่ได้มีการแบบแต่งเสริมเติมแต่งอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีลำธารและอีกอย่างหนึ่งมีลำธาร ของหมู่บ้านที่แบบล้อมรอบเลยแต่ว่าที่พักที่ไอมาพักอะไม่มีลำธารแต่ก็ดีเหมือนกันแล้วก็ร้านค้าแต่ละร้านราคาก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหแรงเวอร์เด้อก็คือเป็นราคาทั่วไปนะคะอยากให้มากันถ้าเกิดว่าสถานการณ์ดีขึ้นก็คือมาเถอะอ๋อนู่นตรงนู้นร้านลุงบุ๊กใช่ไหม มองไม่เห็นชื่ออะเป็นร้านคาเฟ่เป็นร้านกาแฟด้วยคือใครมาจะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้จริงๆคือจะต้องแบบว่าถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลง story โพสต์ลงโซเชียลเฟซบุ๊กนู่นนี่นั่นคนเยอะจริงแล้วก็ร้านนี้อ๋อร้านนี้เราแนะนำไปแล้วเป็นบ้านพักด้วย อย่าลืมนะคะใครมาร้านนี้เห็นไหมใครๆมาใครๆก็ต้องถ่าย สักหน่อยไหมล่ะ เฮ้ยนี่ไง พอแค่นี้ เป็นร้านอาหาร นี่ รถมา เดี๋ยวก่อนหลบรถก่อน อายอยากเข้าแมวดอยแกลเลอรี่อ่ะ แมวดอยแกลเลอรี่นะแม่กำปอง ไปไหมไปกัน ร้านแมวดอยแกลเลอรี่นะแม่กำปอง สายแมวก็ต้องมาแล้ววะเนาะแมวดอยแกลเลอรี่นะแม่กำปองเป็นร้านสไตล์แนวแบบว่าขายโปสการ์ดนะคะก็คือเป็นร้านทำมือหรือว่าร้าน handmade ทุกชิ้นคือสิ่งของทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรใดๆทั้งสิ้นเนี่ย blah blah เนี่ย handmade ค่ะเป็นงาน handmade ที่แบบ ทำเองจากมือแล้วก็เป็นมีโปสการ์ดด้วยปะเข้าไปดูกัน ก่อนกลับนะคะไอก็มาแวะ Teddu Coffee นะคะเป็นคาเฟ่นะคะอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านแม่กำปองนั่นเองนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างไปค่ะ หลังจากที่เดินเข้ามานะคะก็จะมีจุดแรกเลยนั่นก็คือจุดสั่งออเดอร์นั่นเองนะคะเดินมาอีกหน่อยนึงก็จะเจอมุมบรรยากาศของธรรมชาตินะคะที่มีลำธารน้ำตกอยู่รายล้อมเลยสดชื่นเวอร์ เจ๋งค่ะ ทาดาแดมขอโทษนะคะเฮดดูครับนี่เลยค่ะเจ้าของร้านค่ะเจ้าของร้านของเรา นี่จ้าเฮดดูครับเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว รบกวนมองกล้องหน่อยค่ะไปเย้ว <laughs> มาค่ะกาแฟของเรามาเสิร์ฟแล้วค่ะไอสั่งเป็นอเมริกาโน่ส้มนะคะ มาดูดิชั้น layer แบบ work อะเห็นไหมสกรีนมีหน้าแมวด้วยน่ารัก
อ๋อก็คือแมวแมวใช่ไหม
ใช่นี่ไงนี่ไงเห็นปะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมมองเห็นไหม
แมวตัวเมื่อกี้ไง
เนาะใช่แหละตัวนี้แหละเพราะว่าตัวแรกที่ไอเจออ่ะมีน้องบอกว่าชื่อน้ำหวานแล้วก็มีตัวนี้ที่มาคอยเดินรับแขกทุกโต๊ะเลย ป่ะแล้วก็เมนูที่2ที่ไอสั่งมาให้ตากล้องนะคะนั่นก็คือนมร้อนจ้า ไฮไลท์ของที่ร้านนี้นั่นก็คือการเดินสะพานแขวนนั่นเองแต่ทีนี้เราไม่สามารถที่เข้ามาและเดินได้เลยนะคะทุกท่านนะคะก็จะต้องสั่งเมนูนะคะ1สิทธิ์ต่อ1ออเดอร์เท่านั้นถ้าสมมติว่าเรามา4คนเราก็จะต้องสั่ง4ออเดอร์นะคะเพื่อที่จะขึ้นสะพานแขวนได้นั่นเองแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่อยากสั่งออเดอร์หรือว่าสั่งเมนูอะไรมาทานนะคะเราก็จะเสียท่านละ100 บาทถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ค่ะแล้วเวลาเราทานเสร็จเนี่ย เราขึ้นออกไปทางสะพานแขวนเราก็จะต้องเอาใบเสร็จอันนี้นะคะเพื่อยืนยันว่าเราซื้อสินค้าแล้วเรียบร้อยเพื่อแจ้งกับพนักงานหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ตรงหน้าประตูนั่นเองค่ะไปกินกาแฟกัน เดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานแขวนกันค่ะ มาจ้า มันก็จะแบบว่าเสียวๆหน่อยนะ ข้างล่างคือน้ำตกอ่ะ กฎในการเดินสะพานแขวนมีอยู่3ข้อห้ามด้วยกันนะคะ คือห้ามกระโดดขย่มและเขย่า ชิวๆ สบายๆ อาจารย์ดิมกลัวเหรอ ไปค่ะ เดินค่ะ ไปเถอะ คนต่อเยอะ ข้างหน้าไปยัง สวยปะ และช่างกล้องกลัวความสูง จะบอกว่าช่างกล้องกลัวความสูง มา ได้
เดี๋ยวโทรศัพท์ตก
<laughs> สวยบอกเลย
ยังไงข้างหลังเข้ามากันละมา
ข้างหลังเขามาแล้ว คนต่อเยอะ อย่าลืมนะคะ ถ้าจะขึ้นสะพานแขวนนะคะ ก็จะต้องซื้อเครื่องดื่มนะคะ 1 สิทธิ์ต่อ 1 ออเดอร์นั่นเอง ไม่ว่ากลุ่มเรานะคะ จะมากี่ท่านก็ตาม ก็จะต้องซื้อออเดอร์นะคะ หรือว่าซื้อเครื่องดื่มเนี่ย ทุกคน อย่าลืมนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่ามาแม่กำปอง อย่าลืมมาเที่ยวคาเฟ่ Teddu Coffee นั่นเองนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย เสานี้นะคะคือเสาอโศกนะคะ ก็คือเป็นเครื่องระลึกถึงพระเจ้าอโศกมหาราชนั่นเอง ถ้าเรานะคะไปเห็นเสานี้ที่ไหนนั่นหมายถึงว่าสถานที่นั้นเนี่ยมีความสำคัญกับองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และพุทธศาสนานั่นเองจ้า ตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระข้างในกันไปค่ะ ถอดรองเท้าก่อนนะ เป็นอุโมงค์อ่ะ คืออุโมงค์ เชิญชวนให้นะคะ วัดอุโมงค์ จุดที่หนึ่งไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปเดินดูอุโมงค์กัน ซึ่งทางแรกที่เราเข้ามาก็จะมีพระพุทธรูปสาม อ๋อไม่
ไปไหน
มันมีไปอีกอ่ะขอเดินไปดูก่อน
อันนี้อุโมงค์แคบ
ใช่ แล้วก็มีทางอีกนะ ตอนแรกมี3ทางใช่ไหมข้างหน้าถ้าเดินเข้าทางตรงกลางก็คือจะได้ไหว้พระแล้วพอเราเดินมาเรื่อยๆก็จะมีทางอีก ตรงนี้ก็เป็นพระตรงนี้ก็เป็นพระมีแต่พระ ทางนี้ก็สวย เป็นยังไงบ้างคะทุกคนวัดอุโมงค์นะคะนี่คือภายใน ของวัดนั่นเองซึ่งอายก็ได้พาขึ้นไปข้างบนแล้วด้านบนนะคะถ้าขึ้นไปในชั้น2เนี่ยก็จะเจอกับเจดีย์วัดอุโมงค์นั่นเอง work นะอากาศดีมากอะข้างบนแต่ตอนนี้ก็อาจจะแบบร้อนๆหน่อยนึงความเป็นอุโมงค์อะเนาะ ตอนนี้อายอยู่ที่ถนนแคลิฟอร์เนียลำปางนะคะซึ่งอายดูรีวิวมาว่าถนนเส้นนี้เปรียบเหมือนแคลิฟอร์เนีย
แต่ทีนี้ดูรีวิวไปเมื่อปี
ที่แล้ว <laughs> แล้วก็ไม่ได้เช็คเลยว่าล่าสุดเป็นยังไงตอนนี้ก็คือกำลังจะมีการก่อสร้างเกิดขึ้นแล้วก็เริ่มมีเสาไฟคนที่มาปีที่แล้วยังไม่เริ่มมีการก่อสร้างนั้นถือว่าคุณได้รูปที่เป็นประวัติศาสตร์ไปค่ะ